ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักคำว่า อารยธรรม ก่อนจะมีเมืองหลวง ศาสนา หรือราชา มีอาณาจักรหนึ่ง ซ่อนอยู่ลึกลงไป ใต้พื้นพิภพ ที่ซึ่งผู้เฝ้ากฎแห่งกรรมได้ถือกำเนิด นั้นโลกบาดาลอันกว้างใหญ่ พญานาคไม่ได้เพียงอสรพิษยักษ์ในตำนาน แต่คือผู้พิทักษ์แห่งความลับ คือเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงของโลก และในบรรดานาคนับพันตระกูล มีเพียงสี่ตระกูลใหญ่เท่านั้น ที่ได้ครอบครองสายเลือด แห่งจอมราชัน พญานาคสี่ตระกูลใหญ่แห่งจักรวาลบาดาล ซีรีส์นี้จะพาคุณเข้าสู่ตำนานของแต่ละตระกูล เจาะลึกพลัง ความเชื่อ และหน้าที่อันลี้ลับ ในโลกที่ทุกการกระทำถูกจดจำไว้ใต้เกล็ดนาค เตรียมพบกับ จักรวาลนาคา สี่ตระกูลผู้เปลี่ยนชะตา ตำนานที่คุณไม่เคยรู้ แต่จิตได้สำนึกคุณจำมันได้
ตระกูลที่หนึ่ง วิรูปักษ์นาคราช ราชันผู้เกิดเองจากบารมี ภาพรวมตระกูล ตระกูลวิรูปักษ์ วิรูปักขะ คือตระกูลพญานาคที่สูงส่งที่สุดในบรรดาทั้งสี่ตระกูล เชื่อกันว่าพญานาคตระกูลนี้เกิดจากพลังบุญ พลังจิต หรือโอปาปาติกะ ไม่ต้องเกิดจากพ่อแม่หรือครรภ์โดยถือกำเนิดขึ้นทันทีหลังเกิดเหตุการณ์กรรมหรือบุญอันแรงกล้า วิรูปักษ์เป็นผู้ปกครองพญานาคทั้งปวง เป็นเสมือนจักรพรรดิแห่งนครบาดาล ผู้มีวิมานทิพย์และฤทธิอำนาจสูงสุด ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ แต่มีพลังแห่งวาจาและธรรมะเป็นเครื่องมือ ลักษณะและพลัง มีผิวสีทองสว่างดั่งแสงอาทิตย์ หรือในบางตำนานเป็นทองแดงแกมแดงสดแบบเกล็ดพระอาทิตย์ มีเศียรเจ็ดหรือเก้าหรือสิบห้าเศียรแล้วแต่ระดับบารมี บางตำราอ้างถึงเศียรร้อยแปดในระดับโพธิสัตว์ เมื่อแปลงร่างเป็นมนุษย์จะเป็นนักรบหรือฤาษีในชุดทองเรืองรอง พญานาคตระกูลนี้จะมีความสามารถในการบันดาลฝน พายุด้วยการสะบัดหาง กำหนดทิศทางพลังงานในน้ำ สื่อสารกับพระอินทร์หรือเทวดาโดยไม่ต้องผ่านพิธี เคลื่อนตัวเร็วเท่าเสียงธรรม ตำนานว่าคิดปุ๊บโผล่ปั๊บ การเกิดและสภาพแวดล้อม เกิดขึ้นเองจากการรวมตัวของพลังกรรมและบุญในระดับสูง ปรากฏขึ้นในบาดาลที่ลึกที่สุด มีปราสาทคริสตัลหรือวิมานทองอยู่ใต้มหานาที มีบริวารจำนวนมาก ซึ่งเกิดจากเกล็ดที่หลุดจากกายเมื่อบำเพ็ญตบะ พญานาคตัวอย่างในตระกูลนี้ พระยาสุวรรณนาคราช ราชันแห่งแม่น้ำโขง มีเศียรเจ็ดสีทองเรืองรอง เชื่อกันว่าเป็นผู้ดูแลเส้นทางระหว่างโลกมนุษย์และบาดาล ณ บริเวณนครพนม ลาว บางตำนานเล่าว่า เป็นผู้ปกครองเมืองบาดาลที่ซ้อนทับอยู่กับนครพนม และให้ไข่มุกเรืองแสงแก่พระพุทธเจ้า พระยามุจลินนาคราช ผู้แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าในสัปดาห์ที่หกหลังตรัสรู้ เชื่อกันว่าเป็นวิรูปักษ์ผู้เปี่ยมศรัทธาในพุทธธรรม พระยาศรีสัตตนาคราช ผู้มีเจ็ดเศียร ปกครองสายโขงฝั่งลาว เชื่อกันว่าเคยปะทะกับพระยาศรีสุทโธนาคราช และภายหลังร่วมสร้างแม่น้ำโขงร่วมกัน ความเชื่อที่เกี่ยวข้อง เป็นพญานาคที่ใกล้ชิดกับพระอินทร์มากที่สุด คำว่าสุวรรณหรือวิรูปักษ์จะสื่อถึงพลังที่สูงสุดในระบบบาดาล พญานาคตระกูลนี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาโลกมนุษย์บ่อยครั้ง เว้นแต่เพื่อเหตุอันศักดิ์สิทธิ์ เช่น งานบุญใหญ่ พิธีบวงสรวง หรือช่วยเหลือพระโพธิสัตว์
ตระกูลที่สอง เอราปถะ นาคผู้เชื่อมมนุษย์และบาดาล ภาพรวมตระกูล เอราปถะคือพญานาคตระกูลกลาง ผู้มีลักษณะสง่างาม แข็งแกร่ง และเป็นมิตรต่อโลกมนุษย์มากที่สุดในบรรดาสี่ตระกูล เชื่อกันว่าเอราปถะคือกลุ่มนาคที่ปรากฏตัวบ่อยที่สุดในตำนานพื้นบ้านของชาวลุ่มน้ำโขง โดยเฉพาะในเรื่องของการแปลงร่างเป็นมนุษย์ รักกับหญิงชาวบ้าน หรือขึ้นมาบนโลกเพื่อทำบุญ บำเพ็ญตบะ และสร้างสะพานเชื่อมสองโลก ตระกูลนี้มีบทบาททั้งในตำนานไทย ลาว เขมร และพุทธศาสนา โดยมักถูกยกให้เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญา เทพรักน้ำ และตัวแทนแห่งศรัทธา ลักษณะภายนอกและพลังพิเศษ สีประจำตระกูล สีมรกต สีเขียวเข้ม หรือสีเขียวอมทอง บางตำนานเล่าว่าพญานาคเอราปถะจะมีประกายทองตามเกล็ดเมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ จำนวนเศียร ส่วนใหญ่มีห้าหรือเจ็ดเศียร แต่ในระดับผู้นำตระกูล เช่นพญาศรีสุทโธ หรือพญานาคผู้ครองเมือง จะมีเก้าเศียร พลังเด่น แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ บันดาลฝนด้วยพิธีนาคบูชา ป้องกันภัยให้ผู้มีบุญ เช่น ฤาษี พระธุดงค์ หรือผู้ทำบุญใหญ่ มีพลังจิตสูง และสามารถสื่อสารกับคนบางคนผ่านความฝัน เครื่องหมาย มีเกล็ดรูปหยดน้ำ ไล่เฉดจากเข้มไปอ่อนเหมือนลำแสงลอดน้ำ การเกิดที่มาแห่งพญานาคเอราปถะ การเกิด พญานาคตระกูลเอราปถะถือกำเนิดจากหลากหลายวิธี แล้วแต่ระดับบารมี เช่น แบบโอปาติกะ เกิดขึ้นด้วยพลังกรรม ในกรณีที่เป็นพญานาคระดับสูง แบบอันทชะ เกิดจากฟองไข่ คล้ายสัตว์ทั่วไป บางครั้งอาจถือกำเนิดจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แม่น้ำใหญ่ หรือน้ำตกใต้ภูผา ตำนานหลายเรื่องกล่าวว่าพญานาคเอราปถะมีความผูกพันกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก พวกเขามักมีการเกิดในสถานที่ที่ยังไม่ถูกรบกวนด้วยกรรมของมนุษย์ ที่อยู่อาศัยและบทบาท พญานาคเอราปถะ มักมีถ้ำหรือนครอยู่ใต้แม่น้ำใหญ่ เช่นแม่น้ำโขง แม่น้ำสงคราม หนองหาน แม่น้ำชี น้ำตกคำผาแดง เขตรอยต่อลาวใจ พวกเขาถูกกล่าวว่าเป็นผู้รักษาสมดุลระหว่างฤดูกาล โดยเฉพาะฝน น้ำหลาก แล้ง และยังมีบทบาทในการส่งเครื่องสังเวยให้กับเทพบรรดาการ เช่น พระอินทร์ พระพรหม ตัวอย่างพญานาคในตระกูลเอราปถะ หนึ่ง พญาศรีสุทโธนาคราช มีเศียรเก้าสีเขียวมรกต ปกครองเมืองบาดาลในบริเวณหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ คำชะโนด มีพระชายาคือแม่ย่านาคีศรีปทุมมา เป็นผู้สร้างประตูมิติระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาลในคำชะโนด ตามตำนานเล่าถึงการปะทะกับพญาศรีสัตตนาคราช เพื่อครอบครองอาณาเขตแม่น้ำโขง แต่ภายหลังกลับร่วมมือกันสร้างแม่น้ำให้คดเคี้ยว เพื่อรับเส้นทางพลังงานของโลก สอง พญานาคองค์เขียวแห่งหนองหาน เชื่อกันว่าเคยเป็นมนุษย์ผู้มีจิตเมตตา แต่ถูกใส่ร้ายจนต้องจบชีวิตในน้ำ เมื่อตายจึงถือกำเนิดใหม่เป็นนาคผู้มีฤทธิ์และได้กลายเป็นผู้รักษาบึงใหญ่นั้น บทบาททางศาสนาและพุทธศาสนา พญานาคเอราปถะ มักกันผู้ศรัทธาในพุทธธรรม เชื่อกันว่า มักแปลงร่างเป็นมนุษย์ไปบวชเรียนในพุทธศาสนา ในบางตำนาน พญานาคได้ฟังธรรมและขออุปสมบท แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์เดรัจฉานไม่อาจบวชได้ จึงบัญญัติคำว่าอวิสังวาสะขึ้น แม้จะผิดหวัง แต่ว่าเอราปถะนาคองค์นั้นกลับไม่โกรธ แต่ว่าอธิษฐานตนว่า จะคอยอุปถัมภ์พุทธศาสนาตลอดไป ทำให้เอราปถะ เป็นพญานาคตระกูลที่มีสายสัมพันธ์กับวัดวา พุทธบูชาอย่างลึกซึ้ง พิธีบวงสรวงนาค นิยมบวงสรวงเพื่อขอฝน เสริมบารมี หรือรับพลังงานบวก จุดธูปเก้าดอก หรือจุดเทียนเก้าเล่ม ใช้ใบสีสีเขียวทอง หรือใบตองเป็นรูปพญานาค ใช้คำบูชาว่า นะโมนาคานะมะพัทธะสุสุสุนะนาคปัญจักปรัง บั้งไฟพญานาค บางคนเชื่อว่าเป็นพญานาคเอราปถะที่ส่งสัญญาณขึ้นจากเมืองบาดาล เพื่อแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า บทบาทในจักรวาลเทพแฟนตาซี หากนำตำนานนี้เข้าสู่แนวแฟนตาซีเอเชีย หรือจักรวาลเทพ พญานาคเอราปถะ คือนักการทูตแห่งโลกนาค เป็นผู้เจรจาสันติภาพ เป็นผู้ช่วยผนึกประตูมิติ และเป็นผู้ทำพันธสัญญาระหว่างเทพ มนุษย์ และอสูร มีตำราโบราณที่กล่าวถึงดวงตาแห่งเอราปถะ เมื่อเปิดขึ้น จะสามารถเชื่อมจักรวาลได้
ตระกูลที่สาม ฉัพพยาปุตตะ นาคราชแห่งสีสันและพลังลี้ลับ บทนำ นาคผู้เปี่ยมเวทมนต์และเกิดจากครรภ์ในบรรดาพญานาคทั้งสี่ตระกูล ฉัพพยาปุตตะ คือผู้มีลักษณะอ่อนโยน ลุ่มลึก และเปี่ยมด้วยพลังจิตขั้นสูงที่สุด ตำนานกล่าวว่า ฉัพพยาปุตตะ คือตระกูลที่เกิดจากครรภ์ซึ่งเป็นลักษณะการเกิดแบบมนุษย์ แตกต่างจากตระกูลอื่นที่เกิดจากไข่หรือพลังงาน นาคตระกูลนี้จึงมีลักษณะพิเศษ คือมีหัวใจที่อ่อนไหว มีจิตวิญญาณลึกซึ้ง และมีการฝึกฝนเวทวิทยาธรสูงกว่าตระกูลอื่น เหมาะเป็นนาคราชผู้คอยปกป้องพิธีกรรม คาถาโบราณ และบันทึกกรรมลี้ลับในโลกบาดาล สีของเกล็ด มีความหลากหลายมาก มักเปลี่ยนไปตามอารมณ์หรือระดับพลัง เช่น สีรุ้งเมื่อมีจิตสงบ สีน้ำเงินเข้มเมื่อเข้าสมาธิ สีม่วงดำเมื่อใช้พลังจิตขั้นสูง เกล็ดโปร่งใสเมื่อแฝงตัวระหว่างโลกมนุษย์ จำนวนเศียร ส่วนใหญ่มีห้าหรือเจ็ดเศียร แต่ระดับเจ้าครองนครอาจมีเก้าหรือสิบเอ็ดเศียรขึ้นไป รูปร่าง มักมีลำตัวยาวเรียว พริ้วไหวเหมือนสายธาร ลำคอยาวกว่าตระกูลอื่นเล็กน้อย ปลายหางมักแยกเป็นสองแฉกคล้ายใบโพธิ์ การเกิดแบบชลาพุชะ หรือจากครรภ์
จุดเด่นสุดของตระกูลฉัพพยาปุตตะ คือกำเนิดจากครรภ์มารดา แสดงถึงพลังกรรมในอดีตชาติอันลึกล้ำ เพราะต้องมีกรรมเก่าผูกพันกับนาคด้วยกัน จึงสามารถกำเนิดลูกนาคได้ นาคตระกูลนี้จะมีสายเลือดผูกพันกันชัดเจน มีตระกูล ลำดับ และเชื้อสาย มีการสืบต่อพลังและเวทมนต์จากบรรพชน เมื่อเกิดแล้วจะถูกฝึกฝนเวท อาคมตั้งแต่เยาว์วัย มีบทเรียนด้านพลังจิต สมาธิและการแปรจิต ถูกเลี้ยงดูด้วยปราณจากผลึกน้ำทิพย์มิใช่เพียงอาหาร พลังพิเศษและบทบาทในโลกบาดาล นาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีพลังที่โดดเด่นทางจิตวิญญาณเช่น การล่องจิต หรือย้ายจิตข้ามภพ การสื่อสารผ่านความฝัน โดยเฉพาะกับคนมีบุญหรือพระธุดงค์ การจดจำกรรมเก่า รู้ได้ว่าใครมีเวรกรรมกับตนในอดีต การสร้างผังเวท เช่น การปักยันบนบาดาล หรือคุ้มครองนคร นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการควบคุมมิติน้ำได้อย่างล้ำลึก สามารถสร้างม่านพรางบาดาล สะพานน้ำ หรือเปิดประตูลับเชื่อมสู่จักรวาลอื่นได้ เมืองหลวงและนครของฉัพพยาปุตตะ นครของนาคตระกูลนี้มักตั้งอยู่ ใต้บึงลึกที่ไม่มีคนกล้าเข้า ล้อมรอบด้วยกำแพงน้ำวน หรือบาเรียเวท ประตูเมืองเป็นซุ้มคลื่นใส ผู้มีจิตมีจิตพลังบริสุทธิ์จะไม่มองเห็น ตัวอย่างนครในตำนาน เมืองสุทธิบาดาล ใต้หนองหาน เป็นที่อยู่ของนาคสายธรรม ผู้สืบสายพุทธภูมิ นครนาคาอัมพร ใต้แม่น้ำสงคราม มีหอสมุดแห่งกรรม และถ้ำส่องอดีต แสดงกรรมของสัตว์โลก พญานาคผู้มีชื่อเสียงในตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญาภุชงคพญานาคราช มีเศียรเจ็ดสีฟ้าประกายเงิน เชื่อว่าเป็นผู้ดูแลระเบียบเวทมนต์แห่งบาดาล มักปรากฏในความฝันของฤาษีหรือหมอผี เจ้าแม่สุพรรณนาคี บุตรีแห่งนาคสายเวท ผู้แปลจิตตนเองเป็นหญิงเพื่อลงมาสู่โลก เป็นตำนานนาคีแห่งรักที่มักมีเนื้อหาเกี่ยวกับความเสียสละ และการห้ามศาสตร์ระหว่างนาคมนุษย์ บทบาทในศาสนาและความเชื่อ นาคตระกูลนี้มักเกี่ยวข้องกับ การรักษาศาสนสถานใต้ดิน หรือถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ส่งสารพุทธธรรมผ่านฝันและนิมิต มีความสัมพันธ์กับนาคีในตำนานหลากหลายแห่ง เช่น คำชะโนด เมืองพาน เมืองบึงกาฬ เชื่อว่าผู้ใดที่มีญาณหรือดวงจิตละเอียด อาจได้รับคำทำนายจากนาคตระกูลนี้ผ่านเสียงในสายน้ำหรือแสงระยิบใต้น้ำในคืนจันทร์เพ็ญ ตระกูลที่สี่ กัณหาโคตมะ นาคราชแห่งความมืด ผู้พิทักษ์สมบัติบาดาล หน่วยบทนำ นาคผู้เกิดจากความลี้ลับและจิตแห่งกรรม ในบรรดาพญานาคทั้งสี่ตระกูล กัณหาโคตมะคือผู้ที่ลึกลับที่สุด เก่าแก่ที่สุด และเปี่ยมไปด้วยพลังอันลึกล้ำเหนือจิตเหนือเวท หากตระกูลวิรูปักษ์คือเจ้าแห่งแสง กัณหาโคตมะก็คือเจ้าแห่งเงา ผู้เฝ้าสมบัติเมืองบาดาล ผู้คุมกฎกรรม ผู้ไม่หลับไหล แม้จักรวาลจะสูญสลาย ลักษณะภายนอก สีเกล็ด ดำสนิท ดำนิล น้ำเงินเข้มปนดำ หรือดำประกายทองแดง แสงไม่สามารถสะท้อนออกจากเกล็ดได้ เป็นความมืดที่ดูดแสง บางครั้งเรียกเกล็ดนี้ว่า เกล็ดหิมวันรัตติกาล จำนวนเศียรส่วนใหญ่ ห้าถึงเจ็ด เศียร แต่ในตำนานของผู้เฝ้าบาดาลลึกอาจมีถึง เก้าถึงสิบห้า เศียร รูปร่าง ตัวใหญ่ หนา หนัก ลำตัวเคลื่อนไหวช้า แต่ทุกการขยับคือแรงสั่นสะเทือนของกรรม ดวงตา แดงฉาน แววตานิ่งเหมือนมองทะลุวิญญาณ เห็นอดีตอนาคตของผู้ที่สบตา การเกิดแบบสังเสทชะ คือการเกิดจากความเน่าเสีย ความเก็บงำ ความอัดแน่นของกรรมและเวท หลายแห่งจึงเปรียบพญานาคตระกูลนี้ว่าเกิดจากกาลเวลาและเงา เมื่อถือกำเนิดแล้ว จะไม่เปล่งเสียง ไม่ออกจากถ้ำ ไม่กินอาหารแบบนาคทั่วไป แต่ดูดซับพลังจากความกลัวหรือกรรมที่คั่งค้าง พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะ อาศัยอยู่ใต้โลกบาดาลที่ลึกที่สุด ถ้ำของพวกเขามักถูกปกปิดด้วยม่านเวท ไม่สามารถเข้าถึงได้แม้แต่นาคตระกูลอื่น ลักษณะถ้ำมืดสนิทไม่มีแสง มีบ่อน้ำแห่งกรรมตรงกลาง รอบถ้ำมีรูปปั้นเทพที่ล้มสลาย ถูกสลักไว้ประดับเหมือนอนุสรณ์ ถ้ำเหล่านี้เรียกว่าถ้ำสัจจะ ผู้ที่โกหกหรือมีกรรมหนักเมื่อเดินเข้าไปจะถูกจิตแห่งกรรมในถ้ำเปิดเผยบาปจนไม่สามารถทนได้ พลังอำนาจ พญานาคตระกูลนี้มีพลังในด้านการเปิดเผยกรรม การสะกดดวงจิต ใช้พลังจากเสียงหรือดวงตาเพื่อทำให้ผู้อื่นหมดฤทธิ์ การเฝ้าสมบัติบาดาล เช่น คัมภีร์เก่า หินวิญญาณ สัตราเวท และบันทึกกรรมข้ามชาติ การสาปคำพูด ถ้ากัณหาโคตมะกล่าวคำพูดสาปออกมา สิ่งนั้นจะติดตัวเป้าหมายข้ามภพข้ามชาติ พญานาคผู้โด่งดังในตระกูลกัณหาโคตมะ หนึ่ง องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ผู้มีเกล็ดดำสนิท เศียรเก้าแผ่คุมผืนน้ำ ว่ากันว่าเป็นผู้เก็บคัมภีร์กรรมข้ามภพของมนุษย์ และเฝ้าประตูบึงอเวจี ปรากฏตัวเฉพาะในพิธีกรรมถอนพันปีเท่านั้น สอง เจ้าแม่กันหานี รูปลักษณ์เป็นสตรีในชุดดำ ทรงพลังจิตสูง บางตำนานกล่าวว่าเป็นหญิงเงาแห่งถ้ำบาดาล เชื่อว่าเธอสามารถปลอมตัวเป็นมนุษย์มาสอบผู้มีบุญบนโลกได้ หากผู้ใดผ่านการทดสอบ จะได้เห็นแก้วเงานาคราช คือเครื่องรางที่ล้างบาปได้ บทบาทในศาสนาและพิธีกรรม แม้จะเกี่ยวข้องกับความมืด แต่พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะมิใช่ปีศาจ หากแต่เป็นผู้รักษาสัจจะและผู้ตรวจสอบความจริงแห่งกรรม พิธีถอนกรรมขอขมาใต้บาดาล มักเรียกหากัณหาโคตมะมารับรู้ ศาสนสถานบางแห่งในถ้ำจะมีบ่อน้ำดำที่เรียกว่า ตาน้ำแห่งสัจจะ ซึ่งเชื่อว่าเชื่อมถึงนครของพญานาคตระกูลนี้ คำสวดที่ใช้เรียกองค์ดำมักขึ้นต้นด้วย นะโมปรมะกันหา มนาคะขันธะขันธังวิชยันติ ปะหังการนัง ความสัมพันธ์กับตระกูลอื่น ไม่ขึ้นสู่โลกมนุษย์เหมือนตระกูลเอรปัตไม่ออกหน้าร่วมพิธีบวงสรวงเหมือนตระกูลวิรูปักษ์ ไม่ใฝ่รักหรือแปลรูปเหมือนตระกูลฉัพพปุตตะ แต่จะเป็นผู้เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา และเข้ามาแทรกในกรณีที่มีการละเมิดสัจจะเท่านั้น